เปิดคลิปมานะครับก็ต้องคุยกันเรื่องของจานลุจิ ดอนนารุมม่า หลังจากที่เจ้าตัวนะครับถูกปารีสแซงต์แชร์แมงตัดชื่อไม่ให้อยู่ในทีมที่จะลงทำศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์แชมป์ยูโรปาลีก ล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ทำการอำลาสโมสรแล้วนะแถลงการอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็มีข้อความจากเอเย่นด้วยนะที่ไปกล่าวผ่านทางสกายอิตาเลียนะครับ เอนโซเอเย่นส่วนตัว ให้ข้อมูลว่าเรารู้สึกช็อกนะกับพฤติกรรมของปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรไม่มีความเคารพต่อพวกเราเลยหลังจากที่ร่วมงานกันมามากกว่า 4 ปีตอนนี้เราจะพิจารณาถึงสถานการณ์กับทีมกฎหมายนะ จีโจ้ถึงขั้นยอมลดค่าเหนื่อยให้กับปารีส แต่พวกเขากลับเปลี่ยนเงื่อนไขอีก เรากำลังมองหาทางออก บางทีอาจมีสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่พร้อมจ่ายตามที่เราต้องการ คือปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยพวกเขาเองก็เรียกค่าตัวของจีโจ้สูงมาก พูดกันตรงๆนะในแง่ความเคารพ แต่จริงๆมันก็คือปัญหาเรื่องของเงินล้วนๆโอ้โห แตกหักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้นี่กำลังฮิตด้วยนะฮะไม่สนอีกต่อไปแล้วเว้ย <laughs> แล้วก็ล่าสุดนะครับท่านผู้ชม ดอนนันรุมม่านะครับมีข่าวโยงกับแมนเชสเตอร์แต่ไม่ใช่สีแดงแล้วนะเป็นสีฟ้านะครับรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ติดต่อโดยตรงไปยังปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อสอบถามเงื่อนไขในการคว้าตัว ปัจจุบันนะครับปารีสตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่50ล้านยูโรซึ่งถูกมองว่าสูงเกินไปถึงแม้จะเป็นดอนนารุมม่าก็ตามนะครับแต่ตัวนักเตะเหลืออายุสัญญาเพียงแค่ปีเดียวแล้วก็ชัดเจนว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอลิเก้ สโมสรก็คว้าตัวลูคัสเชวาลิเย่มาเป็นมือหนึ่งแทนแล้วด้วยดังนั้นนะครับถ้าเกิดมีการคุยกันโดยตรง อาจจะไม่ได้ค่าตัว50ล้านยูโรนะตามที่ปารีสต้องการนะครับ ดีลนี้มันจะเกิดขึ้นได้สำหรับทางแมนซิตี้อ่ะก็ต่อเมื่อ เอเดซอนนะครับโกมือหนึ่งย้ายออกจากทีมเท่านั้นทางฝั่งของเอเดซอนนะครับมีข่าวว่ากาลาตาสลายติดต่อไปที่แมนซิตี้นะครับเพื่อสอบถามโอกาสในการคว้าตัว กำลังอยู่ในช่วงเจรจาพูดคุยกันอยู่และนี่นะครับอาจเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรือใบสีฟ้า เริ่มปฏิบัติการนะครับในการดูความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวดอนนารุมม่าส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์สีแดงหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข้อมูลข่าวจากผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือที่มีการเปิดเผยเมื่อคืนนี้ รายงานข่าวที่ทางเดียวกันว่าการย้ายทีมของดอนนารุมม่านะครับไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดในเวลานี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น การเซ็นสัญญาจะเป็นไปได้ ในลักษณะที่ใช้เงินซื้อโกใหม่ มีโอกาสก็ต่อเมื่อโอนาน่าเนี่ยย้ายออกจากทีมไป แต่ตอนนี้มันยังไม่มีสัญญาณใดๆเลยนะครับที่บ่งชี้ว่าจะเกิดขึ้น แล้วก็มีข้อมูลอัปเดตมาจากไซมอนสโตนนะครับผู้สื่อข่าว tier 1สายตรงสโมสรของ BBC นะสโตนบอกว่ามีการปฏิเสธอย่างหนักเลยนะครับจากแหล่งข่าว ของทางฝั่งโอลด์แทฟฟอร์ดเกี่ยวกับกระแสที่เชื่อมโยงกับจารุจิดอนนารุมม่า ตำแหน่งผู้รักษาประตู ไม่ใช่สิ่งที่แมนยูไนเต็ดให้ความสำคัญในเวลานี้ แล้วก็มีการคาดการณ์นะครับเรื่องของแพ็กเกจตัวเลขค่าเหนื่อย ที่ทางดอนนารุมม่านะครับต้องการ ว่ากันว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะแมนยูไนเต็ดมีการติดต่อ สอบถามสถานการณ์เบื้องต้นในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ค่าเหนื่อยสุทธิที่ ดอนนารุมม่าต้องการอยู่ที่ 10 ล้านยูโรต่อปีหรือประมาณ 8.6 ล้านปอนด์ต่อปีเป็นอย่างต่ำๆนะครับและเมื่อเรานะครับเอาตัวเลขค่าเหนื่อยไปคำนวณรวมกับภาษีแล้วสโมสรจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยอย่างน้อยๆนะสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่นับรวมโบนัสนะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนตัวเลขที่สูงมากสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูในอดีตนะครับแมนยูไนเต็ดเคยจ่ายค่าเหนื่อย rate นี้ 300,000 ขึ้นให้กับดาบิดเดคีอาซึ่งเป็นตำนานของสโมสรแล้วก็ในช่วงไทม์ไลน์นั้นเกิดขึ้นในยุคของเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับที่เป็นบอร์ดชุดเก่าทีนี้ตัดภาพกันมาที่ยุคใหม่อย่างบอร์ดอินีออสนะครับซึ่งก็มีการเซตมาตรฐานเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยลองสังเกตดูเลยว่านักเตะที่ถูกเซ็นสัญญามานะครับในยุคของอินีออส ได้รับค่าเหนื่อยแพงสุดคือเดลิก 195,000 ปอนด์ซึ่งมันก็ไม่เกิน 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่ากับว่าลำดับความสำคัญของสโมสรตอนนี้เล็งไปที่ตำแหน่งกองกลางเบอร์ 6 กึ่ง 8 สเปคสายพลังงานที่เราต้องการมาคุมพื้นที่เพิ่ม dynamic แล้วก็ต้องเป็นผู้เล่นที่สามารถอึดถึกทนในการ ช่วยเล่นเกมรับแล้วก็วิ่งเอาบอลขึ้นหน้านะครับในลักษณะแกะ pressing เติมเกมรุกได้คือต้องค่อนข้างครบเครื่องเราเล็งเป้าหมายไปที่คาร์ลอส บาเลบ้านะครับนักเตะจากไบรตันซึ่งเป็นโปรไฟล์ดาวรุ่ง ก็น่าจะมาตามข่าวกันแบบรัวๆในช่วงต่อจากนี้นะครับและเผลอๆเป็นดีลใหญ่ด้วยในช่วงท้ายตลาด ในส่วนของตำแหน่งผู้รักษาประตู ถ้ายังไม่มีการขยับย้ายทีมของอังเดรโอนาน่ารวมถึงอัลไทบายินดีตำแหน่งนี้น่าจะยังไม่มีการขยับเสริมทัพนะครับอันนี้คือข้อมูลอัปเดตเรียลไทม์ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 13 เดือน 8 ปี 2568 ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ จริงๆวันนี้นี่ ผมเองก็ท้องเสียด้วยนะโอไปเตะบอลเลยไปเตะไม่ไหวนะครับนี่เกลือแร่ยังอยู่นี่อยู่เลย ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยบทปัญหาขนรุงรัง ทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง KAÏ Trimmer นะครับ ด้วยนวัตกรรม SafeTech โกนขนไปแล้ว ไม่คันไม่เป็นตอ สะอาดมั่นใจปลอดภัย กันน้ำแบบ 100%และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ KAÏ Cleanser Cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ KAÏ GROOMING สูตรอุ่นแล้วก็สูตรเย็น ช่วยระงับกลิ่น บำรุงผิวน้องชายนุ่มชุ่มชื้น 72 ชั่วโมง ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ทั้ง KAÏ Trimmer แล้วก็ KAÏ Cleanser นะครับ คอนเทนต์สรุปข่าวที่นำมาย่อยนำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ รายงานจากคริสเตียนฟ็อกสายบุนเดสลีกาถ้าเป็นข้อมูลสายแมนยูจัดเป็น gossip อยู่นะครับ ความน่าเชื่อถือยังไม่ได้สูงมาก แมนยูไนเต็ดให้ความสนใจดาโยอูปาเมกาโนกองหลังจากบาเยิร์น เพราะต้องการเสริม เรื่องของแผงหลังในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ สัญญาของอูปาจะหมดลงในช่วงปีหน้า และแมนยูได้ใส่ชื่อเขาไว้ในลิสต์รายชื่อผู้เล่นที่ต้องการดึงตัว เป็นไปได้ยากมากซัมเมอร์เนี้ยเราต้องการเซนเตอร์แบ็กไหม ไม่ถูกไหมเพราะเรามีตัวเลือกในการเล่นเนี่ยเยอะมากแถมโปรแกรมการแข่งขันเหลือเพียงแค่ 3 รายการ อีกเรื่องหนึ่ง อูปาเมกาโน่นะครับ สัญญาจะหมดลงในช่วงปีหน้า มีโอกาสที่ ตัวแทนเอเย่นของตัวนักเตะ จะไปให้ข่าวกับคริสเตียนฟ็อกลงข่าวในลักษณะ ต้องการหวังผล ด้วยนัยสำคัญอะไรบางอย่าง เช่น กดดันบาเยิร์นผ่านสื่อเนี่ย ตัวนักเตะในความดูแลมีข่าวโยงกับแมนยูนะ อยากได้สัญญาฉบับใหม่ มีโอกาสเป็นไปได้ครับในส่วนเรื่องนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอล ถ้า อูปาเมกาโนมีข่าวกับแมนยู แล้วรายงานมาจาก นักข่าว tier หนึ่งสายปีศาจแดงเราจะนำเสนอภายหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้เงียบกริบเป็นป่าช้าก็แสดงว่าชัดเจน เจตนาเนี่ยชัดเจนต้องการสัญญาฉบับใหม่ และในอดีตนะครับ นักเตะบาเยิร์นที่เคยมีข่าวโยงกับแมนยูก็ เป็นทำนองนี้ซะเยอะ คิดอะไรไม่ออกโยงแมนยูไว้ก่อน ข่าวต่อไปนะครับเป็นเรื่องของลาสมุทฮอยลุน ก็มีข่าวลือนะครับมาจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตอันนี้ต้องฟังหูไว้หูนะครับ เป็นสายอิตาลีฮอยลุนเตรียมปฏิเสธข้อเสนอจากเอซีมิลาน เพราะตัวเขานั้นมั่นใจว่าสามารถต่อสู้เพื่อ แย่งชิงโอกาสการเล่นเป็นตัวจริง ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงแม้ว่าการแข่งขันตอนนี้นะครับ ค่อนข้างสูงมาก สโมสรเพิ่งเซ็นสัญญาคว้าตัวเบนยามินเชสโกมาร่วมทีม อาจารย์หนูโจซัวเซิร์กซีก็ยังอยู่ นอกจากนี้เมื่อเราไปดูจากแนวรุกภายในทีม รูเบนอโมริมก็สามารถปรับผู้เล่นในลักษณะกลางรุกหรือปีกไปยืนเป็น false nine ได้มีการทดลองมาแล้วนะครับเช่นบรูโน่เมสันเมาส์หรือเอาเอมเบโมหรือคุนย่าไปยืนหรือว่าจะเล่นเป็นหน้าคู่อะไรแบบเนี้ย ดังนั้นนะครับโอกาสของลาสบูทฮอยลุนซึ่งผลงาน ฤดูกาลที่แล้วไม่น่าประทับใจอย่างมากเหมือนจะกระเตื้องขึ้นมาในช่วง pre-season แต่ก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น ทำให้เป็นเรื่องยากครับสำหรับตัวเขาในเวลานี้ยังอยู่กันที่เรื่องของฮอยลุนนะครับรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนการเจรจาระหว่างมิลานกับตัวนักเตะยังคงดำเนินต่อไปนะฮอยลุนยังไม่ได้ปฏิเสธมิลานนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยนำเสนอโปรเจกต์แผนงาน ในขณะที่ฮอยลุนกำลังเปิดประตูในการย้ายไปอยู่มิลาน แล้วก็มิลานนะครับอีกฟากหนึ่งนอกจากคุยกับทางฮอยลุนก็ยังคงเดินหน้าเจรจากับแมนยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับสัญญาของดาวยิงทีมชาติเดนมาร์ก ก็จะมีค่ายืมตัวนะครับ6ล้านยูโร บวกกับเงื่อนไขการซื้อขาดอยู่ที่ตัวเลข45ล้านยูโรหรือประมาณ38ล้านปอนด์ แล้วก็จะรับผิดชอบค่าเหนื่อยนะครับ รายละเอียดถูกเปิดเผยในช่วงสัปดาห์ที่แล้วใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลง ถ้าเกิดย้ายไปมิลานนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับทำให้เต็มที่สำหรับลาสบูทฮอยลุน ตัวเองเคยมีประสบการณ์เล่นในเกาโชมาแล้วกับอตาลันตาคิดว่าน่าจะปรับตัวได้ไม่ยากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามไปอยู่ที่มิลานก็ต้องพยายามแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงให้ได้ ในขณะที่นาธานซอลนะครับที่เป็นนักข่าวสายตรงสโมสรจากสำนักข่าวเดลี่เมลคนนี้มักจะไปทำข่าวภาคสนามไม่ว่าจะเป็นก่อติดการฝึกซ้อม ไปเก็บข้อมูล matchday อุ่นเครื่องหรือว่าโปรแกรมการแข่งขันก็มักจะเห็นเขาบ่อยๆนะครับ นะเขาบอกว่าการที่ลาสมุทฮอยลุน ออกจากทีมนะครับเร็วขึ้นกว่าที่คาดเอาไว้ก็คือในลักษณะ ไม่ได้ถูกส่งลงเล่นนะในเกมอุ่นเครื่อง แล้วก็ในภาพการฝึกซ้อมตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นนะ สโมสรก็เริ่มลดจำนวนลงแล้วในการปล่อยภาพว่าฮอยลุนลงซ้อม เซตหลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับอาจจะมีอยู่ในกิจกรรมของสโมสรเช่น ตอนเปิดตัวแคริงตันที่ปรับปรุงใหม่อะไรแบบเนี้ย คือกิจกรรมกับสโมสรหรือ ภาพชุดแข่งล่าสุดเนี่ยยังมีอยู่นะครับแต่เขาถ่ายไว้นานแล้วนึกภาพออกไหม จากการที่ฮอยลุนนะครับออกจากทีมเร็วขึ้นกว่าที่คาดเอาไว้หมายความว่าแมนยูไนเต็ดนะครับต้องการเร่งกระบวนการในการปล่อยตัวเขาออกจากทีม เร็วกว่าเดิม ส่วนทางฝั่งของชิโดโอบี ในเวลานี้นะครับสโมสรยังไม่มีแผนจะปล่อยให้เขายืมตัวไปเล่นกับทีมอื่น แล้วก็โอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ก็ยังน้อยอยู่นะ จากการมาของเชสโก้นะครับแล้วก็เซิร์กซีก็ยังอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสในการปล่อยยืมตัวยังไม่ถูกปิดตายอย่างสนิทหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจและก็เหมาะสมเข้ามานะครับในช่วงท้ายตลาดซื้อขายนักเตะทีมก็พร้อมพิจารณา ภาพรวมนะครับตอนนี้คาดว่าชิโดโอบีจะยังคงอยู่กับทีมชุดใหญ่ต่อนะครับเพื่อพัฒนาฝีเท้าแล้วก็เติบโต แล้วก็โปรแกรมปีนี้น้อยด้วยนะเล่น3รายการนะครับไม่ใช่4รายการ เด็กดาวรุ่งก็จะลำบากหน่อยในการสอดแทรกขึ้นชุดใหญ่เว้นเสียแต่ คุณพิเศษหรือคุณเจ๋งขึ้นจริงๆ ทีนี้มากันที่บรูโน่แฟนเดสนะครับที่มีโอกาสย้ายทีมในช่วงต้นตลาดที่ผ่านมาแต่สุดท้ายก็อยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไป ข้อมูลจากเบนจาคอบนะครับบรูโน่วางแผนจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดอย่างน้อยๆนะครับอีก1ปีก็คือซีซั่น ที่จะมาถึงเนี่ยสโมสรที่สนใจบรูโน่นะครับนอกเหนือจากอัลฮีลาลที่พยายามจะเซ็นสัญญาช่วงก่อนหน้านี้ก็มีอัลนาเซอร์นะครับที่มีการติดต่อไปหลังไมค์ อย่างไรก็ตามนะครับจุดยืนของบรูโน่ยังคงเหมือนเดิมเขาต้องการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดค้าแข้งในยุโรปต่อไป แต่เบนจาคอบนะครับบอกว่าแหล่งข่าวที่เขาได้รับมาเชื่อว่าในช่วงซัมเมอร์หน้า อาจมีนักเตะอย่างบรูโน่ ย้ายออกจากทีมไป ลีกซาอุยังคงให้ความสนใจอยู่ตราบใดก็ตามที่เขายังคงฟอร์มการเล่นดี และถ้าเปิดโอกาสในการย้ายทีมเนี่ย นักเตะอย่างบรูโน่นะครับมันดึงดูดลีกซาอุอยู่แล้ว และยิ่งมีรายชื่ออย่างอัลนาเซอร์ด้วยพี่โดไงถูกไหม ไปเล่นกับชัวเฟลิกไว้ล่ะนะครับในช่วงตลาดปีหน้านะ เบนจาคอบบอกว่าสโมสรในลีกซาอุยังคงให้ความสนใจบรูโน่อยู่เหมือนเดิมซึ่งในกรณีที่บรูโน่ย้ายทีมจริงๆนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าเท่ากับว่าแมนยูจะสามารถผ่องถ่ายในส่วนของนักเตะที่มีค่าเหนื่อยเล 300,000 ขึ้นออกจากทีมไปได้ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่ามีกาเซมิโร่อีกคนที่มีโอกาสอยู่กับทีม ฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยเป็นปีสุดท้าย เรทค่าเหนื่อยเกินกว่า 300,000 ของแมนยูนะครับในปัจจุบัน มีบรูโน่กาเซมิโร่แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดมี3คนนี้ ไม่แน่นะ อาจจะ ไปพร้อมกันเลยนะครับทั้ง3คน ของแรดฟอร์ดตอนนี้ก็อยู่กับบาร์ซ่านะครับลักษณะยืมตัวมีออปชั่นซื้อขาด แต่ตอนนี้ปีนี้นะครับแมนยูไม่ต้องรับผิดชอบค่าเหนื่อยนะ ก็ประหยัดในส่วนคอสตรงนี้ไป ก็ถือว่าเป็นยุคใหม่อย่างแท้จริงเลยนะครับ ถือว่ามีการเริ่มต้นมีการพยายามทำนั่นนู่นนี่แล้วก็ สิ่งที่สำคัญนะครับคือการเซตเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยขึ้นมาใหม่จากทางอินนีออส ส่วนสำหรับบรูโน่นะครับ ถ้าเกิดปีนี้กลับมาที่บรูโน่นะปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่เขาจะอยู่กับแมนยูจริงๆก็ขอให้บรูโน่แฟร์นันเดสนะครับประสบความสำเร็จ ให้ได้มากที่สุดกับแมนยูไนเต็ดและฟอร์มการเล่นยังคงดีอยู่นะผมก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์เขาเหมือนเดิมนะครับกัปตันของเรา ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเรื่องของ คาร์ลอส บาเลบ้าที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของสโมสรนะครับ ยังอยู่กันที่ข้อมูลจากเบนจาคอบ รูเบนอโมริมนะครับทำการแจ้งเจสันวิลค็อกแล้วก็วิเวล อยากให้สโมสรนะครับไปยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวคาร์ลอส บาเลบ้า เพื่อแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นนะครับในการจะเอานักเตะคนนี้มาอยู่กับทีมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหัวเรือใหญ่อย่างเซอร์จิมเองก็ ดูที่จะผลักดันด้วยนะครับอยากที่จะให้สโมสรอันนี้เป็นข้อมูลจากออนสตีนนะคลิปที่แล้วอยากจะให้สโมสรสร้างแรงกระเพื่อมนะครับสร้างความประทับใจในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ดูแล้วเอาจริงไง <laughs> ดูแล้วอยากได้อะ อยากได้มากด้วยนะครับ แม้ไบรตันจะยืนยันว่าไม่ขายแต่แมนยูก็พร้อมที่จะเดินหน้านะครับในส่วนของนาสโตนนะครับบอกว่า คือผมยังไม่ได้รู้สึกเลยว่าท่าทีของไบรตัน เกี่ยวกับการปล่อยกองกลางของพวกเขาคาร์ลอส บาเลบ้ากำลังอ่อนลงเลย ไบรตันย้ำชัดเจนว่าพวกเขาไม่มีความต้องการหรือไม่มีความสนใจในการปล่อยบาเลบ้าซึ่งก็มีสัญญาจนถึงปี 2028 พวกเขา ยืนหยัดในจุดนี้ ส่วนว่าตัวนักเตะจะยอมรับเรื่องนี้หรือไม่นั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ทิ้งท้ายน่าสนใจนะส่วนว่านักเตะจะยอมรับเรื่องนี้หรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่อง งั้นบาเลบ้าต้องช่วยผลักดันหน่อยนะ ช่วยผลักดันหน่อย แพทเทนเบิร์ก tier 3ของสกายนะครับบอกว่าทีมงานไบรตันทราบดีว่าแมนยูไนเต็ดสนใจในตัวบาเลบ้าอย่างมาก แต่พวกเขาจะไม่รีบร้อนหรือว่ากังวลมาจนเกินไปเพราะเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยมูลค่าน่าจะสูงมากกว่านี้นะแล้วก็จะมีหลายๆสโมสรมายื่นข้อเสนอ เป็นการแบบประมูลแข่งกันน่ะ คือตอนนี้มันดูจะมีแค่แมนยูทีมเดียวไง ที่อยากได้บาเลบ้านะครับ เป็นสโมสรใหญ่ที่มีปัญหากับนักเตะตำแหน่งเนี้ยส่วนทีมอื่นเนี่ย เขายังไม่ได้เดือดร้อนหรือว่าเขายังไม่ได้ต้องการ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงตลาดปีหน้ามันจะคนละบริบทกันแล้ว เดวิดออนสตีนนะครับพูดถึงดีลคาร์ลอสบาเลบ้าว่าหลายคนน่ะเชื่อว่าดีลนี้ มันจะไม่เกิดขึ้นนะ มันเป็นเรื่องยาก แต่คุณต้องลองเสี่ยงถึงจะมีโอกาสชนะ ไม่มีอะไรเสียหาย ถ้าจะเดินเข้าไปเคาะประตูถาม และนั่นคือสิ่งที่แมนยูไนเต็ดกำลังทำอยู่ ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ แมนยูมองว่าค่าตัวมันสูงเกินดีลก็คงไม่เดินหน้าต่อ แต่ถ้ามันอยู่ในระดับตัวเลขที่พอจะเป็นไปได้แมนยูไนเต็ด อาจจะเดินหน้าสำรวจนะ ดูความเป็นไปได้ในข้อตกลงนี้ต่อ มีการคาดการณ์ว่า โอ้โหหลายสโมสรจะชิงตัวบาเลบ้าดุเดือดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า มันมีโอกาสจะเป็นแบบนั้น นี่จากมุมมองของออนสตีนนะครับ ที่จะมีสโมสรใหญ่ๆ หลายทีมเข้ามา ดังนั้นมันไม่แปลกนะ ว่าทำไมแมนยูไนเต็ด อาจจะคิดว่า ทำไมพวกเขา ไม่พยายามคว้าตัวบาเลบ้าในช่วงซัมเมอร์นี้ตัดหน้าไว้ก่อนล่ะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับ เรื่องของคาร์ลอสบาเลบ้าแล้วก็คอนเทนต์สรุปข่าวที่เรานำมาคุยกันในวันนี้ ถ้าเกิดชื่นชอบขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพ SUZUKI แล้วก็เกม FC ออนไลน์นะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมแล้วก็คลาสนักเตะใหม่เข้าเซิร์ฟเยอะแยะมากมายสามารถดาวน์โหลดเกมแล้วก็ไปลุยกันได้เลย เกม FC ออนไลน์นะครับ เกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ